เป็นเรื่องของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมาให้ติดตามกันค่ะ พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษก็ถือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ประเมินว่าจะทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เติบโตได้ถึง5%ขณะเดียวกันกรมโยธาธิการและผังเมือง อยู่ระหว่างการจัดโซนนิ่ง และอาจมีการนำที่ดินของภาครัฐมาใช้ประโยชน์มากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดการเก็งกำไรราคาที่ดินเกินควร ติดตามเรื่องนี้จากคุณพิมยาดา พัทรีพีรากรค่ะ
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่นอกจากจะเติบโตตามโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็นประตูสู่การค้าเสรี นักลงทุนก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันถึงความชัดเจนของเม็ดเงินจำนวนมากในระบบเศรษฐกิจ ที่จะเป็นส่วนเกื้อหนุนที่จะทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สามารถเติบโตได้ถึง5%
เขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนเกื้อหนุน ที่จะทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั้นสามารถที่จะเติบโตควบคู่ไปด้วยกันนะครับทั้งในเมืองแล้วก็ทางในส่วนภูมิภาค โดยเฉพาะที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ก็คิดว่าในปีนี้ เนื่องจากว่ามีความชัดเจนนะครับค่าใช้จ่าย คือเรื่องเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างนิ่ง การเบิกจ่ายภาครัฐเนี่ยมีเม็ดเงินเข้าในระบบเศรษฐกิจเยอะโดยเฉพาะการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ย มันมีความชัดเจนนะครับ
ขณะที่รักษาการที่ปรึกษาด้านการผังเมือง ก็ยืนยันว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เข้าถึงพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ถือเป็นการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาค โดยเฉพาะนำมาซึ่งการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้นตามไปด้วย ขณะเดียวกันกลไกราคาที่ดินถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการลงทุนด้านนี้
คือถ้ามีการพัฒนาอุตสาหกรรมขึ้นมาซึ่งถือว่าเป็นแหล่งงานของพื้นที่ก็จะทำให้มีคนมาทำงานเพิ่ม มีคนมาทำงานเพิ่มคนมีรายได้ก็จะมีการอยู่อาศัยมีการใช้จ่ายมี การทำการค้ามีการซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรเพิ่มขึ้นพอมีคนมาเพิ่มขึ้นเมืองมันก็จะเติบโตขึ้น ค่ะก็จะเหมือนกับเป็นการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคมันก็มีแนวโน้มจะเติบโตจากการพัฒนาแบบนี้เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของรัฐที่เข้าไปก็เยอะเช่นทางรถไฟหรืออะไรตามที่อ่านในหนังสือพิมพ์กันแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ทางราคาที่ดินก็ค่อนข้างสูง
ราคาที่ดินในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเริ่มปรับสูงขึ้น ดังนั้นหากนำที่ดินภาครัฐมาใช้ประโยชน์ เพื่อสนับสนุนความเจริญสู่พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ อาจทำให้ราคาที่ดินโดยรอบเกิดความสมดุลมากขึ้น ไม่เกิดการเก็งกำไรมากเกินควร ซึ่งภาครัฐต้องเร่งดำเนินการการจัดโซนนิ่ง และทำผังเมืองให้สอดรับกับความเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว NBT